เตียงลอยน้ำจากขวดพลาสติกเพื่อผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ประสบอุทกภัย Innovative Product สาขาสิ่งแวดล้อม เกิดจากแนวคิด Upcycling โดยการนำขวดพลาสติกใช้แล้วทิ้งจำนวนมาก มาคิดเชิงออกแบบให้เกิดนวัตกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อุทกภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช ลักษณะเฉพาะคือ ทำยูนิตทุ่นลอยน้ำจากขวดน้ำพลาสติกและตะกร้าพลาสติกเหลือใช้ ที่สามารถรับน้ำหนักได้ตามหลักการแรงลอยตัวทางฟิสิกส์ อุปกรณ์ได้แก่ ขวดน้ำพลาสติก ตะกร้าพลาสติกใส่ผลไม้ และสายรัดพลาสติก ขั้นตอน หนึ่ง ทำความสะอาดตะกร้า สอง วางขวดพลาสติกจนเต็มตะกร้า สาม ยึดตะกร้าด้วยสายรัดพลาสติก สี่ ต่อและยึดทุ่นแต่ละยูนิตตามขนาดที่ต้องการ ห้า ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค เตียง สามจุดห้า ฟุต ลดขวดพลาสติกขนาด ศูนย์จุดหก ลิตรได้ สี่ร้อยแปดสิบ ขวด และลดตะกร้าพลาสติกได้ สี่สิบ ใบ นำไปทดลองใช้งานพบว่าใช้งานได้ดีมากและปลอดภัย คำนวณจากแรงลอยตัวสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัม
เบาไปเบาไปเบาไป
คณะผู้จัดทำร่วมกับนายอำเภอ กำนัน และอสม นำเตียงไปมอบให้ผู้ป่วยติดเตียง ห้า ครอบครัวในชุมชนปากนครที่น้ำท่วมทุกปี และน้ำทะเลหนุนสูงบ่อย ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน ดังข่าวที่นำเสนอทางช่อง สาม ช่อง ห้า เอ็น บี ที และสื่อท้องถิ่น ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่องค์กรและชุมชนได้แก่ ชุมชนก่อทวด อบจ.นครศรีธรรมราช อสม.ปากนคร และวิทยาลัยพยาบาลนครศรีธรรมราช และชาวบ้านได้ทำเป็นแพข้ามคลอง แพตกปลา และแพชูชีพไว้ใช้ยามอุทกภัย พัฒนาและต่อยอดในเชิงพาณิชย์ เป็นเตียงลอยน้ำสองชั้นสำหรับผู้ป่วยและผู้ดูแล โดยเตียงหลักปรับขาเตียงให้สูงขึ้นจาก ยี่สิบแปด เป็น สี่สิบ เซนติเมตร เตียงเสริมทำจากตะแกรงเหล็กเพื่อบรรจุขวดน้ำพลาสติก ติดตั้งล้อเลื่อน สี่ จุด มีจุดเชื่อมยึดทั้งสองเตียงเข้าด้วยกันเมื่อน้ำท่วม ทำให้เมื่อเกิดอุทกภัยเฉียบพลัน ผู้ดูแลสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตนเองและของใช้จำเป็นได้อย่างปลอดภัยและทันท่วงที โครงการนี้ขอจดอนุสิทธิบัตรแล้วเมื่อ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครอบครัวเราภูมิใจที่โครงการนี้เกิดประโยชน์กับชุมชนและนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอบคุณค่ะ